แก่พระเฮือเจ้าสวัสดีเจ้านะคะเนาะสิ้นเดือนนี้แล้วนะ จะเปิดให้คอร์สเข้าเรียนฟรีใครยังไม่ได้เข้าเรียนนะคะ รีบทักแอดมินไปด่วนเด้อเดี๋ยวจะหาว่าเอ้ยทำไมแบบมาไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเนาะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะโอเค วันนี้แก่พักเฮือเจ้านะคะเนาะแก่พักเฮือทุกคุณแม่ มีใครรู้จักพักเฮือพ่องกับเจ้านะคะ สวัสดีทุกคนค่ะยินดีต้อนรับทุกคนค่ะเนาะ ใครเมนูเย็นนี้ใครทำอะไรกันบ้างมามอยแมวกันหน่อยเร็วนะคะเนาะก็จะออกมาประกาศบอกเพื่อนๆทุกคนว่านะคะทุกคน ใครที่เข้าเรียนไม่ทันนะคะตอนนี้ยังมีเวลาถึงวันที่สามสิบนะคะถึงวันที่สามสิบนะคะคุณไปขอแอดมินเข้าห้องอันนี้เองนะห้าวิชาส่งออกสำหรับคนไม่รู้อะไรเลยนะคะทุกคนอืมนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านค่ะโอเคนะคะเนาะ ใครเข้ามาแล้วฝากช่วยกันแชร์โลดนะคะทุกคนทำคลิปทิ้งไว้ให้ไม่ได้ไลฟ์นานมากทุกคนไม่ได้ไลฟ์มาเป็นอาทิตย์แล้วเหมือนกันนะคะเนาะเออคิดถึงมากมายบางคนบอกว่ารอเจอโค้ชเซนเวลาไลฟ์สดค่ะเออเนี่ยเจอแล้วนะคะทุกคนสวัสดีคุณปั้นย้อยสวัสดีคุณนิติด้วยนะเจ้ายินดีต้อนรับทุกท่านค่ะเนาะเสียงเซนชัดไหมเสียงชัดพิมพ์ชัดให้หน่อยเพื่อนๆพี่ๆทุกคนนะคะชัดกว่าเจ้าสาวเหนือเจียงใหม่เจ้ากำลังแกะพระเฮือดเจ้ามีไข่แกงอย่างห้องเจ้าวันนี้นะคะเนาะอืมแกะพระเฮือดทุกเจ้าก็เจ้า <coughs> อ้อยโทษที นะคะก็จะบอกว่าแฟนคลับทุกคนนะใครที่อยากเรียนรู้เรื่องการส่งออกนะคะเซนทำคลาสฟรีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคนอืมเซนทำคลาสฟรีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะคุณจะเข้าไปเรียนฟรีได้นะคะก่อนวันที่สามสิบนี้เท่านั้นนะคะทุกคนเออนะคะเป็นชื่อวิชาว่าห้าวิธีส่งออกสำหรับคนไม่รู้อะไรเลยนะคะถามว่าวิชานี้สอนอะไรบ้างอ่ะเดี๋ยวเซนเล่าให้ฟังนะคะใครที่อยู่ในห้องอ่ะเซนส่งให้แล้วนะว่าจะสอนอะไรบ้างเนาะโอเค เดี๋ยวเล่าให้ฟังเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะคะใครมาจากจังหวัดไหนบ้างเซให้กันหน่อยเร็วนะคะเนาะโอเคสวัสดีคุณแพรรี่ด้วยค่ะโอเคนะคะอ่ะเดี๋ยวเล่าให้ฟัง นะคะ โอเค เสียงชัดเนาะ เสียงชัดเนาะอ่าชัดแจ๋วเลยนะคะขอบคุณหัวใจรัวๆจ้าฝากช่วยกันแชร์บอกเพื่อนๆด้วยค่ะเนาะตอนนี้ก็อยู่ในห้องครัวไทยนะคะกำลังจะแกงผักเฮือดนะเจ้านะคะตอนนี้น้องสาวก็ทำเขียวหวานเอาไปใจ <laughs> ทำน้ำยานะคะขนมขนมเส้นน้ำยาเจ้าโอเคอ่ะเดี๋ยวเซนเช็คนิดนึงนะคะอ่ะเดี๋ยวเซนจะบอกให้ว่าในห้องในห้องค้าเออไม่ใช่ในห้องนั้นนะเราจะสอนอะไรบ้างนะคะเออโอเค มานะคะ อ่ะ เซนเปิดคลาสฟรีให้ทุกคนเข้าไปเรียนกันนะ ห้าวิธีส่งออกสำหรับคนไม่รู้อะไรนะคะในห้าวิธีนั้นจะสอนอะไรบ้างนะคะคุณอ่ะก็จะสอนวิธีอย่างข้อแรกเนี่ยจะสอนวิชาของ นะฮะ วิชาของการส่งออกนั่นเองบางคนบอกไม่รู้ว่าจะส่งออกอะไรดีนะคะทุกคนคุณเอาตัวไปอยู่คลาสนั้นได้เลยนะคะวิชาแรกที่จะสอนคืออะไรรู้ไหมอันนี้สอนฟรีนะสอนฟรีในคลาสนะคะทุกคนนะคุณ add ไป Line OA at Ajintai A J I N T A I นะคะเออนะคะเนาะขอแอดมินเข้าฟรีคลาสนี้มูลค่า สองหมื่นเก้าพัน นะคะใครที่เข้าฟรีก่อนมาที่สามสิบมกราคมนี้ก็คือเข้าฟรีนั่นแหละนะ อันดับแรกที่จะสอนวิชาแรกคือทุกอย่างในโลกนี้เนี่ยเป็นจริงตั้งแต่คุณบอกว่าอยากได้อะไรซึ่งความหมายคือเซนจะสอนวิชาจิตเนรมิตนั่นเองทุกคนนะคะทุกคนอืมคือเวลาคุณอยากทำส่งออกสินค้าไทยไปต่างประเทศเนี่ยเซนต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ยากแต่คุณต้องเปิดใจตัวคุณเองก่อนว่าเฮ้ยคุณต้อง จะมั่นใจยังไงว่าฉันจะส่งออกได้นะคะคือความมั่นใจอ่ะมันไม่ได้มีอยู่จริงหรอกทุกคนมันต้องสร้างขึ้นมาโอเคไหมอืมความมั่นใจมันต้องสร้างขึ้นมาฉะนั้นในเมื่อคุณเห็นว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นส่งออกได้คนนี้ส่งออกได้และฉันจะส่งออกได้ไหมเอาตัวเข้าไปอยู่ในคลาสฟรีซะไปเรียนรู้วิธีการส่งออกซะนะคะทุกคนอืมในนั้นน่ะเซนจะดึงเนื้อหาของวิชาจิตเนรมิตเข้ามาสอนซึ่งจิตเนรมิตเนี่ยปกติคลาสจิตเนรมิตเนี่ยก็ออนไลน์ก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนาะเจอตัวก็ เจ็ดหมื่นเก้าพัน จะสอนฟรีในคลาสวันนั้นนะคะทำไมต้องสอนเรื่องจิตเนรมิตคือ ในโลกนี้เนี่ยล้วนไม่มีอะไร ที่มันเกิดขึ้นมา โดยที่ไม่มีไอเดีย โอเคไหมเอออย่างเช่นวันนี้เนี่ยทุกคนมาเจอเซนได้เพราะอะไรเพราะเรามีอินเทอร์เน็ต ใครจะรู้ไหมว่าถ้าเกิดอ่าห้าสิบปีออกยังไม่เกิดยังไม่เกิดเนาะอ่ะเอาว่าสี่สิบปีที่ผ่านมาคุณจะเจอเซนแบบง่ายๆอย่างนี้ไหมไม่เพราะเรามีอินเทอร์เน็ตและอินเทอร์เน็ตเกิดจากอะไรก็เกิดจากวิชาจิตเนรมิตที่นักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายเขาคิดว่ามันต้องมีวิธีการสื่อสารกันได้สิใช่ป่ะเออจากทีแรกนะเขาก็เริ่มทำอะไรอะโทรเลขใช่ป่ะอันนี้ก็ยุคเก่าเกินเนาะในการสื่อสารจากนั้นเป็นอะไรก็เป็นส่งจดหมายจากนั้นก็เป็นอะไรโทรศัพท์ตอนนี้ล่ะอินเทอร์เน็ตเลย
ไม่ใช่เพจก่อน
อ่าเพจเพจเพจมีเพจด้วยนะคะเพจลิงก์
เพจก่อนเพจแล้วก็โทรศัพท์
อ่าเพจลิงก์แล้วก็โทรศัพท์นะคะทุกคนเห็นไหมทุกอย่างเนี่ยเกิดจากการตั้งสมมุติฐานของนักวิทยาศาสตร์ทั้งนั้นเลยเห็นไหมฉะนั้นวันนี้ในเมื่อคุณสามารถเจอตัวเซนในช่องนี้ได้ ลูกค้าก็สามารถเจอตัวคุณในช่องนี้ในมือถือได้เหมือนกันอ่า หลายๆคนอ่ะถามแอดมินว่าจริงเหรอคะลูกค้าต่างประเทศแค่เราบอกว่ามีมือถือมีช่อง Facebook YouTube TikTok ไอ จี Twitter เนี่ยลูกค้าก็หาเราเจอเหรอคะคุณถามตัวคุณวันนี้ใครที่มาเจอเซนครั้งแรกอ่ะแค่เซนเปิดอินเทอร์เน็ตเซนเปิดไลฟ์เห็นไหมคุณก็เจอเซนฉะนั้นเหมือนกันนี่ก็คือวิธีการที่เซนทำให้ลูกค้าต่างประเทศหาเซนเจอเช่นกันก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะอ่ะจะไปสอนเทคนิคลึกๆในคลาสนะ คุณทักแอดมินนะคะแล้วบอกว่าขอเรียนคลาสฟรีค่ะเนาะขอเรียนคลาสฟรีนะคะเนาะห้าวิชาส่งออกสำหรับคนไม่รู้อะไรเลยนะคะทุกคนอืมดีไหมดีไหมอ่าโอเคใครมาจากช่องทางไหน say hi กันหน่อยเร็วนะคะเนาะเปิดโอกาสให้ถึงสิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะคลาสนี้มูลค่า สองหมื่นเก้าพัน สอนฟรีอ่ะข้อแรกไปแล้วนะคะ ข้อที่สองเซนจะสอนอะไรบ้างนะคะ ข้อที่สองเซนจะสอนเรื่องของนี่วิชา BrandCreative สร้างตัวให้เป็นแบรนด์เอ้า BrandCreative สร้างตัวให้เป็นแบรนด์ได้ยินมาเยอะมากว่าต้องทำ BrandCreative ทำยังไงบ้างคะโค้ชเซนเล่าให้ฟังหน่อยอ่ะฝากช่วยกันแชร์คนละสามแชร์จะเล่าให้ฟังตอนนี้นะคะเนาะอ่ะ คุณรู้ไหมว่าจำนวนสินค้าที่คุณจะขายได้เนี่ยมันเท่ากับจำนวน สายตาลูกค้าที่จับจ้องมองคุณโอเคไหมอันนี้ผักเฮือดเจ้าไม่ได้ขายผักเฮือดนะ <laughs> โอเคซื้อมากินเหมือนกันนะคะเนาะเออจำนวนที่คุณจะขายของได้มันเท่ากับจำนวนที่ลูกค้าเห็นคุณ ยกตัวอย่างง่ายๆทำไมสมัยก่อนเราต้องมีทำเลเห็นไหมซื้อทำเลเช่าทำเลเป็นแสนน่ะมีใครเคยจ่ายค่าทำเลเป็นแสนบ้างอืมบางคนเช่าออฟฟิศเดือนหนึ่งก็หลายแสนเหมือนกันนะคะต้องเอา location ที่คนเดินพลุกพล่านเห็นไหมต้องเป็นแยกไฟแดงต้องเป็นอะไรที่คนเห็นผ่านเยอะๆคุณก็ยอมจ่ายค่า location กันนะคะแต่วันนี้นะคะความลับมันปิดกันไม่อยู่แล้วนะคะ location โลกออฟไลน์นะคะถามว่าถ้าโลกออฟไลน์มีผลไหมมันก็มีความจำเป็นแต่ในโลกออนไลน์และโลกการส่งออกแล้วนะคะ location แทบจะไม่มีความจำเป็นเลยอ่าไม่มีความจำเป็นยังไงอ่ะอย่างเช่นอันดับแรกเนาะสมมุติว่าคุณมีออฟฟิศที่เอ่อเขตเศรษฐกิจนะไม่ว่าจะเป็นอะไร สีเอ่อสีลมสาทรหรือไม่รู้ต่างๆนานานะคะใน airport บ้างละอะไรอย่างเงี้ย ถามว่าแล้วเวลาผู้ประกอบการเข้าไป ออกบูธต่างประเทศอ่ะเขาก็ไม่ได้ยก location ตัวเองไปออกบูธเขาก็ยังต้องไปจ่ายค่า location ตามงานต่างๆใช่ไหมอย่างเช่นถ้าเกิดใครขายผักผลไม้เนี่ยก็ไปที่อะไรอันดับแรกก็ไปอะไรอนุก้าเยอรมนีฮะขายอาหารขายอะไรอย่างเงี้ยเนาะอันดับสองก็ไปอะไรอันดับสองก็ไปในส่วนของนี่กราฟฟู้ดดูไบเอออันดับสามไปอะไรก็ออกบูธในเมืองไทยนี่แหละค่ะไบเทคบางนาบ้างใช่ไหมอิมแพคอารีนาบ้างอืม เห็นไหม สุดท้ายแล้วคุณเห็นไหม ถามจริงๆว่า location มันมีผลไหม มันก็จะมีผลในโลกของออฟไลน์แต่ออนไลน์เนี่ยก็เป็นการการันตีเลยคุณมาเจอเซนได้ในออนไลน์อย่างเงี้ย location แทบไม่มีผล ออฟฟิศเซนอยู่เชียงใหม่สวนส้มอยู่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมเออคุณยังไม่เคยมาสวนส้มเซนเลยคุณก็ยังซื้อส้มเซนในออนไลน์เลยเห็นไหมเออหรือบางคนอ่ะยังไม่เคยมาเจอตัวเซนเลยก็ลงคลาสแบบสอนเจอตัวออนไลน์เห็นไหมเออ ถามแล้ว location มีผลไหมแทบจะไม่มีผลแต่ทีนี้ทำยังไงคะโค้ชเซนถึงจะทำให้ ลูกค้าเนี่ย หาเราได้เจอ มันก็เกิดจากการสร้างแบรนด์ทุกคน อืมนะ มันก็เกิดจากการสร้างแบรนด์ แบรนด์ที่นี้คืออะไรคะโค้ชเซน แบรนด์สินค้าใช่ไหม คือเซนต้องเล่าให้ฟังว่าการสร้างแบรนด์เนี่ยมันมีอยู่สองอย่างเนาะ อันดับแรกก็คือแบรนด์สินค้าคุณ ใช่ นี่แหละ packaging เอยแบรนด์ยี่ห้ออะไรเงี้ย แบรนด์สินค้าอะไรเงี้ยคุณ เออ ก็คือยี่ห้อ นะคะ แต่หารู้ไหมว่า ยี่ห้อ อันนี้ถ้าเกิดขายต่างประเทศนะ ยี่ห้อแทบจะไม่มีผล เพราะว่าอะไรรู้ไหมบางทีลูกค้าเนี่ยเขาอยากได้สินค้าตัวนั้น เขาก็ขอให้คุณทำยี่ห้อของเขา คุณ get ไหมเออเขาขอให้คุณทำยี่ห้อของเขา แต่เหนือสิ่งอื่นใด การที่เขาจะขอให้คุณทำยี่ห้อของเขาเนี่ย แสดงว่าเขาต้องเชื่อมั่นในตัวคุณก่อน เออ เขาต้องเชื่อมั่นในตัวคุณก่อน ไม่งั้นเขาก็ไม่จ้างคุณทำหรอก เพราะการที่ทำเพราะการที่เขาให้คุณทำยี่ห้อให้น่ะ เขาจ่ายตังค์นะ โอเคไหม เขาจ่ายตังค์นะ ไม่ได้ขอให้คุณทำให้ฟรี โอเคไหม อะไรอะไรก็จ่ายตังค์ คุณนึกภาพออกไหมเออ ฉะนั้น วันนี้คุณได้คีย์แพงได้ความลับไปแล้วนะ จะสร้างแบรนด์ครีเอทีฟที่แท้จริงคือคุณต้องสร้างตัวให้เป็นแบรนด์ เออ คุณต้องสร้างตัวให้ตัว คุณต้องสร้างตัวให้เป็นแบรนด์นะคะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามาด้วยนะคะ say hi กับเซนได้เลยนะคะ คุณกำลังอยู่กับเซนนะคะ สอนส่งออกสินค้าไทยไปต่างประเทศนะคะเนาะ และอย่างในช่องนี้ อาร์ วี Motorhome ก็เป็นช่องของรถบ้านนำเข้านั่นเองนะคะเนาะ ใครชอบรถบ้านนำเข้าก็กดบวกกดติดตามไว้นะคะทุกคน ใครอยากสั่งรถบ้านนำเข้าอ่ะก็บอกมาได้เลยนะคะ ราคาเริ่มต้น เจ็ดจุดเก้า ล้านนะคะ จนไปถึง สี่สิบ สี่สิบเก้า ล้านบอกเลยนะคะ ที่เซนนำเข้ามาให้เนาะ เออ โอเคนะคะเนาะ เป็นรถนำเข้าจากยุโรปจาก ยู เค ต้องบอกอย่างนี้นะคะ เออ เอเชียไม่ค่อยมีเท่าไหร่ เพราะในส่วนตัวเซน ในส่วนตัวเซนนะ เซนว่าในเอเชียออกแบบรถ สู้ฝั่งยุโรปฝั่ง ยู เค ไม่ได้ อันนี้ความเห็นส่วนตัวนะ ความเห็นส่วนตัวนะ อืม นะคะ เออ
มันจะได้แบบทัวร์มาเนี่ย
เอาไปได้เหรอยังมาไปยังมาโวยมันมีตัว
ขี่รถเครื่องไปแล้ว
อเลิศอ่ะ โอเค เห็นไหมอ่ะ สองวิชาเนี้ยเซนจะสอนฟรีในคลาส ห้าวิธีส่งออกสำหรับคนไม่รู้อะไรเลยนะคะทุกคน บางคนบอกว่า เอ้ยทำส่งออกไปแล้ว อ่ะ คุณฟังก่อน คุณ checklist ให้ครบห้าข้อในไลฟ์นี้ ถ้าหนึ่งในห้าคุณไม่มีแสดงว่าคุณก็ยังไม่รู้อะไรเลย โอเคไหมอ่า เคลียร์ไหม ข้อสองใครเคลียร์พิมพ์เลขสองรัวๆให้หน่อยทุกคน เราจะไปข้อที่สามกันละนะคะเนาะอืม ช่วงนี้สไลด์ไม่เป็นเวลานะ เพื่อนๆ กดบวกกดติดตามกันเองนะ ภารกิจนางแบบเยอะช่วงนี้นะคะเนาะ ขอบคุณจ้าสวัสดีเจ้าปิลันคนงาม แกงอย่างแรงเจ้าปิลันนะคะเนาะตะกี้พี่สาวก็มาบ้านเนาะ แกงขนมเขาแกงขนมเส้นเนาะ แล้วตอนนี้ก็คือไซส์พอเฮือดเอาไว้นะคะ แกง เป็นอาหารพรุ่งนี้เช้าเจ้านะคะเนาะอ่ะ มา ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามนะคะ ข้อที่สามวิชาที่จะสอนในคลาสฟรีนะ คือนี่ วิชาแนวคิดผู้สำเร็จการส่งออก เฮ้ย วิชาแนวคิดผู้สำเร็จการส่งออกเนี่ย ปกติมีแค่ลูกศิษย์ mentor นะที่ได้เรียนอ่ะ คลาสเนี้ยมูลค่า แปดหมื่นเก้าพัน นะ เออ เดี๋ยวจะดึงมาสักข้อสองข้อเอามาสอนในคลาส ห้าวิชาสำหรับคนไม่รู้อะไรเลยนะคะคุณ ทำไมคุณจะต้องเรียนเรื่องวิชาแนวคิดผู้สำเร็จการส่งออก เพราะอะไรรู้ไหม มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะต้องตัดสินใจว่าคุณจะเป็นผู้สำเร็จการส่งออกนะคะ เพราะอะไรรู้ไหมทุกครั้งที่การตัดสินใจมีผล มีผลโดยตรงกับ character ของคุณ มีผลโดยตรงกับ character ของคุณ ถ้าคุณไม่ตัดสินใจนะคะ character คุณก็ไม่เด่นชัด สมัยนี้ถ้าใครไม่มี character นะ ลูกค้าไม่จำ ลูกค้าไม่จำไม่ว่านะ ลูกค้าไม่สนด้วย เออ ต้องบอกอย่างนี้ character มีอะไรบ้าง อ่ะหนึ่งอาจจะนิสัยการพูด ลักษณะการพูดเนาะ นี่แหละ ใครอยู่เมืองก็อู้เมือง ใครอยู่ใต้ก็แหล่งใต้ ใครอยู่อีสานก็เว้าอีสาน นี่คือหนึ่ง character ของคุณที่มันไม่มีใครเลียนแบบได้ อืม นะคะ คุณรู้ไหมเซนดีลกับลูกค้าต่างประเทศอะเซน speak spoke อู้กำเมืองอะเจ้า จนลูกค้างง มันคือ character เราต้องสร้างไง ลูกค้าไม่ คือลูกค้าเนี่ยไม่เข้าใจหรอกภาษาไทยอาจจะไม่เข้าใจเด่นชัด และยิ่งเจอภาษาเมืองยิ่งงงใหญ่เลย แต่ในความงงมันทำให้เรามีเสน่ห์กับสายตาลูกค้า get บออ่ะ ใครชอบไลฟ์นี้ฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะคะ แชร์เก็บไว้กดบวกกดติดตามด้วยเด้อนะคะทุกคน อืม นะคะเนาะ เซนไลฟ์ไม่เป็นเวลา ไม่ต้องถามว่าไลฟ์เวลาไหนนะคะ ไลฟ์ไม่เป็นเวลานะคะ บางทีก็นี่บ่ายสาม บางทีก็หกโมงนะคะ บางทีก็ห้าทุ่ม บางทีก็ตีสอง เรียกว่าไลฟ์ไม่เป็นเวลานะคะทุกคน เออ กดบวกกดติดตามกันเองเด้อนะคะเนาะ อืม สอนฟรีไหมนะคะนะคะ อ่ะ ทีนี้มาต่อว่า มีลูกศิษย์เซนหลายคนมาถามว่าโค้ชเซนคะ แนวคิดผู้สำเร็จการส่งออกเนี่ยเขาเรียนอะไรบ้าง อยากรู้ไหม อยากรู้ไหม เออ อยากรู้ไหม แนวคิดผู้สำเร็จการส่งออกนะคะ คือ เป้าหมายหลักนะคะ เวลาเราขายสินค้าเนี่ย แน่นอนทุกคนก็อยากได้กำไรเยอะๆ อยากได้เงินเยอะๆ ลูกค้าก็อยากซื้อของในราคาถูก มันสวนทางกันเห็นไหม เราอยากขายของแพง เขาอยากซื้อของราคาถูก ถึงต้องใช้วิชาแนวคิดผู้สำเร็จผู้สำเร็จการส่งออกมาใช้ ก็คือ คำว่าถูกและแพงในโลกนี้จริงๆอ่ะ มันไม่ได้มี มันไม่ได้มีอยู่จริงนะคะ มันอยู่ที่ความพอใจในการซื้อ อ่ะ อย่างวันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเซนน่ะจะขายส้มนะคะ เอ่อ ลูกละบาทเนี่ย แล้วคนไม่รู้จักเซนน่ะ มันก็ไม่มีใครซื้อนะคะ แต่ถ้าเกิดเซนจะขายส้มลูกละหกสิบบาทเนี่ย ถ้ามีคนรู้จักเซน มันก็มีคนวิ่งการซื้อ เห็นไหม เอาง่ายๆ คุณจ่ายค่ากาแฟวันหนึ่งเท่าไหร่ คุณจ่ายค่ากาแฟวันหนึ่งเท่าไหร่ มันมีอ่ะกาแฟถุงสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาทหกสิบบาทร้อยบาท มันแล้วแต่ที่คุณน่ะอยากซื้อในแบรนด์นั้นๆ ใช่ไม่ใช่ เออ ก็เหมือนกันนะคะ ฉะนั้นนี่คือหนึ่งในเนื้อหาของแนวคิดผู้สำเร็จการส่งออก โอเคไหมอ่า ใครอยากเข้าคลาสนี้ฟรีนะ คุณไปเรียน เออ คุณทักแอดมินไปนะคะ ไลน์ โอ เอ แอท Ajintai นะคะ ขอเข้าฟรี คุณยังมีสิทธิ์เข้าฟรี คุณยังมีสิทธิ์เข้าฟรีก่อนวันที่สามสิบนะ หลังสามสิบไม่ให้ฟรีนะ หลังสาม หลังสามสิบนะคะ ให้เข้าราคาเต็มสาม สองหมื่นเก้า โอเคไหม อืม นี่แหละ ให้เป็นของขวัญปีใหม่นะคะ ก็ให้ ให้เป็นของขวัญปีใหม่จนถึงเนี่ยทั้งเดือนนี้เลยนะคะ ก็ออกมาประกาศนะคะเนาะ เพราะเซนไม่ได้ไลฟ์ เซนไม่ได้ไลฟ์มา เซนไม่ได้ไลฟ์ เซนไม่ได้ไลฟ์มาสองสามวันแล้วทุกคน โอเคไหม อ่า อ่ะ ไลน์ โอ เอ แอท Ajintai นะคะ A J I N T A I นะคะ ทักแอดมินไปได้เลยนะคะ เซนจะสอนวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ สามทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะเนาะ อยากให้ทุกคนมาเรียนสดเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาคุณมีคำถาม คุณจะถามเซนได้เลยนะคะ ในไลฟ์ แต่เป็นไลฟ์กลุ่มปิดนะ เฉพาะคนที่ลงทะเบียนผ่าน ไลน์ โอ เอ แอท Ajintai มาเท่านั้น อืม บอกเลยนะคะเนาะ ถึงจะมีสิทธิ์เข้าห้องได้นะคะทุกคน อืม เนาะ อ่ะ ต่อมานะคะ วิชาที่สี่ที่เซนจะสอนฟรีนะคะ คือวิชาส่งออกมือใหม่ เออ ต้องบอกเลยนะคะ ส่งออกมือใหม่นะคะ ส่งออกมือใหม่ หลายๆคนถามว่าหาลูกค้าต่างประเทศอย่างไรนะคะ เอาตัวไปอยู่ในคลาสส่งออกมือใหม่ซะนะคะ เออ ปกติคลาสส่งออกมือใหม่นี่ก็นะคะ มาเจอตัวก็ เจ็ดหมื่นเก้าพัน เนาะ มา coaching ออนไลน์ส่วนตัวก็ สี่หมื่นเก้าพัน นะคะ เรียนออนไลน์ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่นะคะ ในคลาสฟรีของวันที่ สามสิบเอ็ด ที่เซนจะสอนเนี่ย เซนจะบอกว่าเซนมีตัวอย่างเนื้อหาให้คุณชิมร้านให้คุณได้ดูนะคะ บางคนบอก อุ๊ย จะเรียนคลาสโค้ชเซนออนไลน์ หมื่นเก้าพัน เนี่ย เอ๊ะ มีคลาส มีคลาสทดลองให้ดูให้ฟรี มีคลาสแบบให้ได้เข้าไปนั่งเรียนเป็นจริงเป็นจังบ้างไหม มีนะคะทุกคน เออ มีนะคะ แอดไปนะคะ สอนฟรีที่ สามสิบเอ็ด นี้เท่านั้นเด้อนะคะ ถ้าคุณเข้ามาไม่ทัน เซนก็ช่วยไม่ได้ เพราะเซนออกมาประกาศไลฟ์ให้แล้วนะคะทุกคน อ่ะ คือวิชาส่งออกมือใหม่เนี่ย ถามว่าในคลาสนั้นมีอะไรอะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเซนบอกเลยนะ คำถามที่เจอบ่อยมากคือหนึ่ง ตั้งราคาสินค้าต่างประเทศอย่างไรดีคะเนี่ยทุกคนก็จะถามกันนะคะเออคือการตั้งราคาสินค้านะเซนบอกอีกครั้งนะมันก็มีการตั้งราคาแบบหนึ่งคุณจะขายหน้าบ้านไหมคุณก็ตั้งราคา Ex Work ขายได้ค่ะให้ลูกค้าไปจัดการค่ารถค่าหัวลากค่าเอกสารเองแต่ส่วนใหญ่ลูกค้า Ex Work เนี่ยส่วนใหญ่ถ้าลูกค้าเขาไม่มีทีมชิปปิ้งในประเทศไทยเขาก็ไม่ค่อยซื้อนะคะเขาจะขอซื้อเป็นเทอม เอฟ โอ บี มากกว่า เออเขาก็จะขอซื้อเทอม เอฟ โอ บี ซึ่งค่า เอฟ โอ บี ก็จะเป็นค่าสินค้าของคุณนี่แหละนะคะที่บวกค่ารถไปท่าเรือหรือ Airport นะคะแล้วก็บวกค่า document เอกสารนั่นเองอืมนะคะทุกคนเนาะ จะยกตัวอย่างวิธีคิด คิดต้นทุนคร่าวๆไว้ให้ในคลาสฟรีนะเออคือพูดตรงๆนะมันมันเป็นการอนุญาตให้ตัวคุณอะมี Vibration แรงสั่นสะเทือนที่ match กับความต้องการของลูกค้าต่างประเทศอย่างเช่นบอกอะ เกิดคุณจะขายแต่เล็ก Ex Work แล้วคุณไม่รู้อะไรเลยเนี่ยคุณก็พลาดโอกาสในการขาย แต่ถ้าคุณรู้เทคนิคการขายวิชา เอฟ โอ บี เห็นไหมลูกค้าก็อยากจะคุยต่อนะคะ แต่เซนก็ต้องบอกเผื่อมันก็ไม่มีแค่นั้นบางทีลูกค้าบอกว่าเอ้ยสามารถเคาะราคาส่งไปถึงปลายทางได้ไหมสิ่งที่คุณต้องรู้คือคุณก็จะต้องรู้จักพวกเรือ พวกเรือพวกเอเย่นเรือเอเย่นรถเอเย่นเครื่องบิน ไม่งั้นคุณเคาะราคาไม่ได้เพราะเหมือนคุณจะส่งผักผลไม้ไปต่างประเทศคุณจะหอบของคุณน่ะไปที่ airport แล้วบอกว่าฉันขอส่งไปประเทศนี้ หนึ่งตันค่ะ เคาน์เตอร์เครื่องบินที่เช็คอินเขาไม่รับสินค้าคุณนะ โอเคไหมเพราะมันคนละส่วนกันคุณรู้ป่ะเนี่ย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 ทำไมถึงต้องเรียนรู้กันนะคะ เอาตัวไปอยู่คลาสฟรีเลยนะคะแต่ถ้าเกิดใครบอกว่ารอเรียนคลาสฟรีไม่ไหวค่ะโค้ชเซนขอเรียนเลยนะคะคลาสส่งออกมือใหม่ก็ add Line OA แอท Ajintai นะคะไปทักแอดมินนะคะบอกว่าฟังจากไลฟ์นี้มานะคะเนาะเออ นะคะอยากเรียนเจอตัว เจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะทุกคนอยากให้ coaching private ส่วนตัวออนไลน์นะคะทุกคนก็ สี่หมื่นเก้าพัน หรืออยากจะเรียนออนไลน์เข้าเรียนได้เลยนะคะเออก็ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท add มาเลยทุกคนอืมนะคะ ส่วนส้มตรุษจีนนะคะส้มตรุษจีนนะคะทุกคนส่งวันที่สามวันเดียวนะคะทุกคนนะคะส้มตรุษจีนส่งวันที่สามวันเดียวนะคะเบอร์ ห้านะคะ กับเบอร์หกนะคะสองเบอร์นะคะเบอร์เจ็ดไม่มีทุกคนขอโทษเบอร์เจ็ดไม่มีเช็คละหมดนะคะเออ เบอร์เจ็ดไม่มีนะคะทุกคนนะคะ เออบางคนบอกอยากได้เบอร์เจ็ดคือเบอร์เจ็ดลูกค้าต่างประเทศซื้อไปกล่องละพันเก้าถ้าคุณจะเอาคุณก็บอกมาเดี๋ยวจัดให้นะคะกล่องละพันเก้านะคะห้ากิโลนะคะแต่มันไม่มีนะคะทุกคนเออมันหมดนะคะเอาเบอร์หกไปก็แล้วกันทุกคนเบอร์หกส้มตรุษจีนนะคะเซ็นให้ราคาเท่าไหร่วะเบอร์หกส้มตรุษจีนนะคะเนาะเซ็นให้ราคาตองเจ็ดห้าโลนะคะส่งถึงบ้านคุณนะคะส้มสวยนะคะ ส่วนเบอร์ห้านะคะตรุษจีนนะคะ ตองหกนะคะลังห้าโลนะคะ อืมส้มสวยอร่อยไหว้เจ้า แล้วเฮงนะคะเออไหว้เสร็จเอามากินต่อได้เลยส่งวันที่สามนะคะส้มมันอยู่ได้นะคะ บอกตรงนะอยู่นอกตู้เย็นน่ะอยู่ได้สิบสี่วันเออแต่ถ้าเกิดคุณเข้าตู้เย็นน่ะอยู่ได้สี่สิบห้าวันนี่เซ็นลองละเซ็นลองเอาไว้ในตู้เย็นตัวเองละสี่สิบห้าวันสดเลยนะคะทุกคนอืม อยากได้ส้ม add ไปที่ Line โอ เอ at Ajintai Orange Farm เออแต่ถ้าเกิดสมมติว่าใครที่มี Line โอ เอ at Ajintai เออคุณมี at คุณมี Line โอ เอ at อันไหนเซนคุณก็ทักมานะคะคุณจะซื้อส้มเดี๋ยวแอดมินก็จะให้ไลน์ส้มไปนะคะคุณจะสั่งรถ อาร์ วี Motorhome เดี๋ยวแอดมินก็ให้ ไลน์ อาร์ วี Motorhome หรือคุณจะเรียนคลาสออนไลน์เดี๋ยวแอดมินก็จะให้คลาสออนไลน์เอาเป็นว่าใครมี ไลน์ แอดอันไหนของเซนคุณก็ทักไปอันนั้นก่อนเลยก็ได้นะคะทุกคนเออแล้วก็แจ้งแอดมินเนาะโอเคไหมอย่าลืมกดบวกกดติดตามนะทุกครั้งที่เซนไลฟ์เพราะเซนไลฟ์ไม่ค่อยเป็นเวลาช่วงนี้นะคะคุณจะได้เจอเซนก่อนใครเพื่อนโอเคบอ ดีไหมดีไหมอืม ก็ย้ำอีกครั้งนะคะ ใครอยากทำส่งออกสินค้าไทยไปต่างประเทศนะคะทุกคนนะ ถ้าอยากเรียนคลาสฟรีมีคลาสให้แล้วนะคะเอาตัวไปอยู่ในคลาสฟรีกันได้เลยนะคะทุกคนเนาะ ใครที่อยู่ในคลาสฟรีก็จะได้รู้ว่าเนื้อหาที่ที่เซนจะสอนมีอะไรบ้างนะคะเซนก็ส่งไปให้แล้วเนาะส่วนใครที่อยู่นอกห้องนะถามว่าคุณเซนคลาสฟรีเรียนอะไรบ้างนะคะชื่อคลาสฟรีชื่อว่าห้าวิชาส่งออกสำหรับคนไม่รู้อะไรเลยนะคะจะเริ่มสอนวันที่สามสิบเอ็ดนะคะมกราคมสามทุ่มเป็นต้นไปในคลาสฟรีทั้งนั้นนะคะอ่ะทวนให้อีกครั้งนะคะ จะสอนหนึ่ง วิชา จิตเนรมิตอ่ะต้องบอกเลยนะคะต้องเอาเรื่องนี้มาคุยนะคะ เป็นวิชาที่ทำให้ทุกอย่างในโลกนี้เป็นจริงตั้งแต่ความคิดคุณ แวบแรก อืมนะคะอันนี้คือคลาสฟรีนะนี่คือคลาสฟรีนะอ่ะอันที่สองจะสอนวิธีวิชา Brand Creating สร้างตัวให้เป็นแบรนด์เพราะจำนวนสินค้าที่คุณจะขายได้มันขึ้นอยู่กับจำนวนสายตาลูกค้าที่เห็นคุณโอเคไหมอันที่สามจะสอนวิชาแนวคิดผู้สำเร็จการส่งออกนะคะทุกคนเออ คุณจะได้ถึงเวลาที่คุณต้องตัดสินใจแล้วว่าเฮ้ยจะส่งออกเนี่ยเอาจริงไม่เอาจริงนะมันจะเล่นๆไม่ได้ละตัดสินใจเองนะคะทุกคนเออแต่บางคนตัดใจไม่ได้เอาตัวไปอยู่คลาสนั้นนะคะมันถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจจริงๆเนาะอ่ะฝากช่วยกันแชร์ด้วยนะคะเนาะโอเคทุกคนฝากช่วยกันแชร์คนละสองแชร์สามแชร์เร็วๆนะคะนะใครอยู่ในคลาสนะคะใครเป็นลูกศิษย์นะคะใครเป็น เอฟ ซี ที่แบบอยู่ในคลาสแล้วฝากช่วยกันแชร์บอกเพื่อนๆว่ายังเข้าฟรีได้ถึงวันที่สามสิบนี้เท่านั้นนะคะแอดมินขอมานะคะทุกคนเนาะ และนะคะ อันที่สี่นะคะจะสอนเรื่องของ วิชาส่งออกมือใหม่เออนะคะ บางคนอยากรู้เหลือเกินว่าส่งออกมือใหม่เนี่ยเรียนอะไรยังไงบ้างคุณเอาตัวอยู่ในคลาสฟรีแล้วก็อันที่ห้าจะสอนวิชา Quantumสั่งลูกค้ามาซื้อของ โอ้โหแม่เจ้าห้าวิชานี้นะคุณ ถ้าพูดตรงนะห้าวิชานี้ถ้าเกิดคุณเรียนแยกอ่ะมันก็เรียนได้นะคะทุกคนเออ นะ จริงๆคลาสนี้ คุณคิดดูไม่ใช่มูลค่า สองหมื่นเก้าพัน ละแต่ที่ให้ฟรีเพราะว่า ขี้เกียจตอบคำถามใน ไลน์ โอ เอ ขี้เกียจตอบคำถามใน ไลน์ โอ เอ นะคะเนาะทุกคนส่งคำถามมาเยอะมากจนขี้เกียจตอบแล้วค่ะขอบคุณขอบคุณขอบคุณที่ส่งคำถามมานะคะก็จะทำไลฟ์ให้แต่ว่าจะรวบรวมเป็นคลาสฟรีให้เอาตัวเข้าไปเรียนนะคะทุกคนอืมนะคะ ใครมีคำถามอะไรไหมถามมาได้เลยใครมีคำถามอะไรไหมถามมาได้เลยทุกคนจะไปละนะคะ อันนี้ก็มานั่งเด็ดผักเฮือดให้คุณแม่นะคะ อันเนี้ยคนทุกคนเรียกว่ารายการบ้านเขาจะเอาคำว่าผักเฮือดผักเฮือด <laughs> ภาษาไทยเรียกว่าผักอะไรไม่รู้ไม่รู้จักนะคะไม่รู้จะเรียกว่าอะไรผักเฮือดนั่นแหละเนาะ อืม โอเค คืนนี้ไลฟ์ไหม อาจจะไลฟ์นะคะถ้าเกิดเคลียร์งานลูกค้าทัน เออและอาจจะไม่ไลฟ์ถ้าเกิดเคลียร์งานลูกค้าไม่ทัน <laughs> แอดเรียนฟรีลงทะเบียนเรียนได้ที่ไหนคะแอดไปที่ ไลน์ โอ เอ แอท Ajintai เนาะ A J I N T A I อ่ะฟังอีกครั้งนะก็เป็น ไลน์ แอดนั่นแหละมีแอดนำหน้านะคะ Ajintai สะกดอย่างนี้ A อเมริกา J Japan I อินเดีย N นอร์เวย์ T Thailand นะคะ A อเมริกานะคะ I อินเดีย Ajintai เห็นไหม ก็เหมือนชื่อของเซนเลยเห็นไหม AjintaiZen แต่ไม่ต้องมีคำว่าเซนนะแอดนำหน้าและอะ Ajintai เฉยๆอันนี้มือดำนะคะมือดำเพราะเป็นยาง ยาง ยางผักเหือด <laughs> ติดมือนะคะ นี่กำลังจะแกงผักเหือดนะคะให้คุณแม่นะคะเนาะอืม มีใครเป็นคนเมืองพ่อกับเจ้าคนเมืองฮู้จักดีนี่ผักเหือดอ่ะ แม่งก่อคนเมืองฮู้จักในผักเหือดอ่ะนะคะเนาะ นะคะรสชาติเขาจะแบบ เอ่อเปรี้ยวๆฝาดๆนะคะแต่แกงออกมาแล้วหวานอร่อยนะคะทุกคน อืม เนาะ โอเค ใครมีคำถามอีกอย่างก็จ้าถามมาได้เลยนะคะเนาะอืม อ๋อ TikTok ช่องนี้เป็นช่อง อาร์ วี Motorhome ใช่ไหมอ่าใช่ TikTok ช่องนี้เป็นช่องที่นำเข้ารถบ้าน อาร์ วี Motorhome อืมนะคะ แต่คุณก็ สนใจเรื่องการนำเข้ารถบ้านเนี่ย add add ไปช่องนี้เลยนะคะสนใจเรื่องการทำสินค้าส่งออก add ไปที่ ไลน์ โอ เอ แอท Ajintai นะคะ สนใจซื้อส้มตรุษจีนนะคะลูกใหญ่ๆนะคะทุกคนเอ่อไหว้เจ้าผิวสวยนะคะทุกคนเบอร์เจ็ดไม่มีแล้วนะอ่าแต่ถ้าคุณจะเอานะคะกล่องละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทลังห้าโลถ้าจะเอา จะจัดให้แต่ไม่ค่อยมีนะคะทุกคนเอาเบอร์หกไปดีละเบอร์หกนะคะคนห้าโลนะคะส่งถึงบ้านนะคะ ตองเจ็ดนะคะแล้วก็เบอร์ห้า ห้าโลส่งถึงบ้านตองหกเอาไปเลยส้มไหว้เจ้านะคะทุกคน เนาะใครอยู่ช่องทางไหนก็ทักมาช่องทางนั้นก็แล้วกันเพราะเพราะว่าหลายช่องทางตอนนี้นะคะทุกคน อืม จำอะไรไม่ได้ จำอะไรไม่ได้ แอดไปที่ Line OA แอด Ajintai นะคะทุกคน แล้วก็ถามแอดมินว่าจะสั่งส้ม จะเรียนคลาสทักอันไหนต่อ จะซื้อรถ อาร์ วี Motorhome ทักอันไหนต่อ แอดมินจัดให้ โอเคไหม อ้อยคอแห้งหิวน้ำอ่ะ เสร็จพอดีเลยนะคะทุกคน เนาะอ่ะกดบวกกดติดตามไว้ทุกคน แล้วถ้าเกิดว่า เซ็นไลฟ์คืนนี้นะคะ ทุกคนก็จะได้เจอเซ็น โอเคไหม กดบวกกดติดตามไว้เลยนะฮะ เสร็จละข้าเจ้าใส่ผักเหือเสร็จละอืม ต่อไปก็จะไป ขั้นตอนการแก่ผักเหือกันนะเจ้าเนาะ <coughs> โอ้ยโทษที นะฮะ ไหนดูซิ โอเค ขอบคุณที่กดบอกกดติดตามเจ้านะคะฉันจะไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบายนะคะ เจอกันคืนนี้ เจอกันคืนนี้ ตอนนี้ไปแล้ว บ๊ายบายเจ้านะคะ นี่ได้เรียบร้อยละ แก่พักเฮือดเจ้า <laughs> โอเค บ๊ายบาย กดบอกกดติดตามไปแล้วเจ้า สวัสดีคุณยิ่งใหญ่นะคะ สวัสดีคุณวลีนะคะ สวัสดีทุกท่านที่ไม่ได้เอ่ยชื่อนะ ไปแล้วเจ้า บ๊ายบายเจ้า
วันนี้เคลมเร็วอยู่เลย
แล้วก็